ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญไหว้ครูในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนา สองห้าหกเจ็ด ครับ อพอดีเนี่ยผมไปงานไหว้ครูของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระมาครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย มากันเต็มลานวัดไปหมดครับ ขนาดรถที่มาจอดเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า เต็มตั้งแต่ประมาณตีสามแล้วนะครับสำหรับ คนที่จะนำรถมาจอด ตามรอบบริเวณของวัดบางพระครับ ครับโอ้โหลูกศิษย์ลูกหานี่แน่นมากจริงๆครับ วันนี้ผมก็เลย นำเหรียญ ไหว้ครูของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระที่อยู่ในพาน ไหว้ครูของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยเอามาให้ชมกันครับ ร่วมทำบุญ บูชาครูเนี่ยเขาก็จะมีพานให้หนึ่งพานครับแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนครับ พานละหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับ ร่วมกันทำบุญครับ และเขาก็จะมีเหรียญไหว้ครูหนึ่งเหรียญเนี่ยออยู่ในพานพานครูเนี่ย ครับ เหรียญเนี่ยอยู่อยู่ที่พานครู ของหลวงพ่อเปิ่นวัดวัดบางพระครับ ของแท้ๆเลยครับเอามาให้ชมครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ เป็นเป็นปีหกเจ็ดครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น รูปของ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยนั่งเต็มองค์อยู่ครับ และด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเสือ มหาอำนาจอยู่ครับ ครับสภาพเดิมๆครับ เป็นปีหกเจ็ดครับ ในงานไหว้ครูวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมีนาครับ สองห้าหกเจ็ดครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ สำหรับเหรียญนี้ครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ด้านหลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปพระพรหมอยู่ครับ แล้วก็จะมีการ มีหมายเลขกำกับอยู่ครับตรงนี้ครับ เป็นเหรียญไหว้ครู ของ หลวงเปิ่นวัดบางพระครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆนะครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ครับรูปเสือครับ เป็นเสือมหาอำนาจของวัดบางพระครับ ครับ ดูของแท้ๆไป ไปกันนะครับ เหรียญจากพานครูครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ครับ มีการตอกหมายเลขโค้ดกำกับไว้ครับ จำนวนการสร้างครับ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเขียน ไหว้ครูปี หกเจ็ดให้เลยครับ ครับดูกันได้หลายมุมนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงเปิ่นในงานไหว้ครู ในวันเสาร์ที่ยี่สิบสาม ปีหกเจ็ดเนี่ย ล้นวัดครับพูดได้คำเดียวครับ ครับดูกันได้หลายมุมครับ ครับเหรียญที่สวยครับอยู่ใน อ่าอยู่ในซองพลาสติกพลาสติกเลยครับ อ่าครับแล้วเขาก็จะมีอ่า เชือก เชือกคล้องคอมาให้ด้วยครับ สภาพเดิมๆครับ ขอบคุณนะครับ ครับสภาพเดิมๆครับ เหรียญไหว้ครูของหลวงเปิ่น วัดบางพระ ในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมีนา สองห้าหกเจ็ดนะครับ ครับวันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญแท้ๆของหลวงเปิ่นเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆชาวพี่น้องวัดบางพระและคนที่ชอบเก็บสะสม เหรียญของหลวงเปิ่นเนี่ยได้ชมนะครับส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ